บัตรนะคะ น้องๆที่ได้รับบัตรแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีหัวบัตรแล้วก็ท้ายบัตรนะคะ จะมีเลขอยู่2ตัว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นบัตรที่น้องๆต้องถือไว้จะต้องถือให้ตลอดทั้งงานนะคะ
ครับ
สำหรับ
เรียนคุณเกษรา ณ ระนองและครอบครัวนะคะวันนี้เนี่ย ทั้ง ลูกชายสองท่านนะคะและเพื่อนของลูกชายก็ได้ กรุณาเดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะคะ เด็กๆที่น่ารักแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะที่รักเด็กทุกคนมูลนิธิดวงประทีปเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนที่ดำเนินกิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมโดยเด็กและคนยากไร้มากว่า 33 ปี การจัดกิจกรรมในแต่ละครั้งมีเด็กและครอบครัวคนจนเมือง และชุมชนรอบนอกกว่า 20 พื้นที่เข้ามาร่วมงานร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะ พณท่านกิติรัตน์ ณ ระนองซึ่งได้ให้ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมอันเป็นประโยชน์อย่างนี้ อย่างเข้มแข็งต่อเนื่องอย่างยาวนาน วันเด็กปีนี้ ทางมูลนิธิจึงได้จัดกิจกรรมวันเด็กขึ้นภายใต้หัวข้อ วันเด็ก วันเด็กร่วมใจแด่น้องผู้ประสบภัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนัก และให้กำลังใจแก่เด็กและครอบครัวผู้ประสบภัยด้วยความตระหนักว่าในภารกิจนี้จะนำไปสู่ความเติมเต็มความหวัง
คุณครูประทีปท่านผู้มีเกียรติและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมวันเด็ก รวมใจแต่น้องผู้ประสบภัยในครั้งนี้ ดิฉันรู้สึกดีใจกับเด็กๆในชุมชนคลองเตยรวมถึงเด็กๆที่ได้รับผลกระทบจากมหาอุทกภัยครั้งที่ผ่านมาที่จะได้รับประโยชน์จากกิจกรรมวันเด็กที่ได้จัดขึ้นนี้ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นจะผ่านพ้นไปแล้วแต่ดิฉันเชื่อว่าภาพเหตุการณ์ในครั้งนั้นยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคน และยังมีเด็กอีกไม่น้อยที่ยังเฝ้ารอคอยความช่วยเหลือและเยียวยา
เป็นประเภทบุคคลครับ
ค่ะรายบุคคลนะคะดิฉันขออนุญาตประกาศรายชื่อต่อนะคะ ถ่ายรูปด้วยนะคะ
นี่โหมาทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ค่ะ เป็นครอบครัวนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะลูกหลานก็มานะ ครับ
ค่ะ
คุณลีโกมินครับชุมชนล็อก123ครับ
คุณอรุณมาลัยวงศ์ชุมชนล็อก456ค่ะ คุณสำรวยแม้นบุญสว่างชุมชนล็อก
เดี๋ยวยืนรอก่อนก็ได้นะครับคอยถ่ายรูปกับท่านประธานรวมอีกทีนะครับ
123นะคะ คุณดวงเดือนอิ่มเจริญล็อก123ค่ะ
พอดีเมื่อสักครู่ชุดใหญ่
คุณกิ่งแก้กิ่งดาวกลั่นชื่นล็อก123นะคะรวมถึงพิเศษอีก3รายนะคะคุณคันชิตอินสุระคุณทวีเฮงประเสริฐคุณอำนาจศรีไตรรัตน์นะคะเรียนเชิญบนเวทีนะคะตามลำดับค่ะ ค่ะ
ครับนี่ก็คือผู้ที่มีจิตอาสามาช่วยเหลือสังคมนะครับกับมูลนิธิดวงประทีปเราก็ถือว่าทุกท่านนะครับนอกจากเราเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนยากคนจน
ใช่ค่ะ เราเยอะ
คงไม่สนใจสังคมหรอกไม่จริงนะครับ
ค่ะเขาบอกว่าคลองเตยเป็นยังไงนะตอนนี้นะคะหลังจากนั้นมาทำเป็นอาหารนะคะทำกับข้าว
ครับ
แล้วก็นำไปแจกเสร็จแล้วก็มาเก็บล้างนะคะและยังไม่พอนะคะยังบริจาคทุนทรัพย์บางคนส่วนตัวให้ด้วยนะคะไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในชุมชนเรานะคะซึ่งเป็นชุมชนที่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะคนคลองเตยจะเป็นแบบไหนนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เห็นแล้วนะคะคุณตี
ใช่ครับเราจนเงินแต่ไม่จนน้ำใจครับ
เรา ใช่ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่นั่งอยู่ข้างล่างสามารถขึ้นมาได้รับแบบนี้เช่นเดียวกันถ้าหากท่านมีใจที่อยากจะช่วยเหลือสังคมนะครับ
ใช่ค่ะ ดวงประทีปยินดีเป็นสื่อกลางให้ท่านนะคะ
ใช่ครับนอกจากผู้ที่มีจิตอาสาแล้วนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปเป็นรางวัลครอบครัวดีเด่นครับใน
เพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยงดูแลในชุมชนต่อไปนะคะ
ครับเห็นไหมครับวันนี้นอกจากช่วยเหลือที่ผ่านมาแล้ววันนี้เห็นใส่ผ้ากันเปื้อนเนี่ยอยู่หลังครัว
ค่ะ อยู่ท้ายครัวค่ะเป็นนางก้นครัว
นะครับคอยทำอาหารให้เด็กๆอีกแล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากจิต อาสาพิเศษนะคะ ค่ะอันนี้เป็นครอบครัวของคุณประกิตนะคะ
ครับทีละครอบครัวนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ค่ะ
ครอบครัวที่สองนะครับครอบครัว
อันนี้รางวัลที่2ของชุมชน 70 ไร่นะคะ
ครับ
ค่ะครอบครัวคุณสุวัฒน์น้อยวิไลขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ประกาศเลยก็ได้นะครับรางวัลที่หนึ่งของชุมชนล็อก123คือ
คุณบุญโสมแก้วม่วงค่ะและรางวัลที่3นะคะครอบครัวคุณนงพรสวรรค์ฉ่ำเจริญค่ะ คุณนงพรสวรรค์ฉ่ำเจริญครอบครัวที่3นะคะ
ครับครอบครัวที่สองครับรางวัลที่สองได้แก่
ครอบครัวคุณทองเลื่อนทองเถื่อนค่ะ
ครับ
ไปอยู่ที่สปภ.นะคะทุกวันนะคะเป็นเสมือนกงจักรเฟืองเล็กๆที่วิ่งตลอดเวลาเลยนะคะ
และไปนะครับ
ครับเดี๋ยวรอข้างหลังเลย
เราจะเป็นการ
ครับ สวัสดี
ครับ
จับใหญ่ตรงไหนครับ
ท่านนายก
จับใหญ่เลยจับเลยครับ
ก่อนและทีมงานครับ
มีใครจับบ้างสองคนจับเลยครับ
บนเวที ครับ
จับใหญ่ครับ
ขอเสียงปรบมือกับผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกคนหนึ่งด้วยครับอีกท่านหนึ่งและทีมงาน
จับขึ้นมาเป็นหมายเลข 17 จับครับ
คุณเจชุน
เดี๋ยวพี่เข้าแถวเลยครับเดี๋ยวพี่เขาจะเสื้อส้มนะครับ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเอดส์เนี่ยมีโอกาสเสี่ยงแน่นอนนะครับแต่ติดเชื้อ HIV นะฮะ
1.0ค่ะหมายเลข0530ค่ะ เด็กชายเกรียงไกรอยู่ตรงไหนคะเด็กชายเกรียงไกร0530เด็กชายเกรียงไกรอยู่ตรงไหนคะ มีไหมเอ่ย
ทีมงานนะคะ
030331ค่ะ น้องปิยดานะคะ
มา
ผมรอด้วยนะ
นะคือการเอาตัวรอดนะครับ เพื่อเกิดภัยธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ให้น้องๆครับมีทักษะนะครับในการทักษะทางด้านร่างกายนะครับ สำหรับทางด้าน physical เพื่อให้น้องๆนะครับ เพื่อที่น้องๆจะได้มีทักษะทางร่างกายนะครับปีนป่ายนะฮะ
เก็บได้ป่ะใส่เป๋าได้ป่ะ
ตัวเล็กไม่สามารถเล่นได้นะครับ ก็เดินหาคุณลุงเสื้อส้มนะครับ คุณลุงจะ รับ บัตรให้เลยนะครับแต่ถ้าน้องๆอยากเล่นนะครับ เดินไปตรง บ้านนะครับบ้าน ที่คอยมาบริการน้อง
ขอเสียงปรบมือหน่อย อายุไหนลูกนะ วีรพัฒน์นะครับ สักกะสิงห์นะครับคุณประยูนนะครับและคุณมีนาคงคาวิทูลครับผู้บริจาคประจำของเรา
เอาด้วยที่สั่งสอนเพื่อนครับ
ใช่
1 2 3
ผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเรามากมายนะคะ ตามคำขวัญที่มีเอาไว้นะคะ อยู่ข้างล่างนี้ ครั้งหนึ่งปรบมือดังๆ
แสดงว่าท่านไป ที่อื่นมานะคะเราท่านจะไม่รับของขวัญนะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กจะได้นะคะถ้าท่านไม่ได้ประทับตาแม้แต่ดวงเดียวนะคะแสดงว่าท่านไม่ได้ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมของมูลนิธิดวงประทีปนะคะเราจะไม่ให้ของขวัญนะคะ